วอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก ยังคงมีโอกาสไปแข่งขันที่ถิ่นการแข่งขันโลก U สิบเจ็ด ถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมชิงชนะเลิศต่อฟิลิปปินส์ในรอบชิงที่ ห้า ของการแข่งขันเอเชีย U สิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้ผู้คนสงสัยว่าทำไมทีมของเราจึงยังมีสิทธิ์ไปแข่งขันในการแข่งขันระดับโลก แต่ที่จริงแล้วมีเหตุผลที่น่าสนใจอยู่เบื้องหลัง แต่ที่น่าสนใจคือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U สิบเจ็ด ระดับโลกปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในกฎกติกาซึ่งกำหนดให้มีทีมที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันและทีมที่มีคะแนนรวมสูงสุดจากแต่ละภูมิภาคเข้าร่วมแข่งขันโดยตรง ซึ่งไม่ใช่แค่ทีมที่ชนะในการแข่งขันเอเชียเท่านั้น วอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก ที่เพิ่งแพ้ในเกมชิงชนะเลิศต่อฟิลิปปินส์จึงยังมีโอกาสได้เป็นผู้แทนภูมิภาคเอเชียในการแข่งขันโลกถ้าทีมที่ชนะในเกมนั้นไม่ได้เป็นผู้แทนภูมิภาคเอเชียแล้วก็ตาม และนี่คือสิ่งที่คนมักพลาดการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาที่น่าสนใจนี้มาจากการปรับปรุงการจัดการแข่งขันโลก ให้มีความหลากหลาย และเพิ่มโอกาสให้ทีมจากภูมิภาคต่างๆมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีในการส่งเสริมวอลเลย์บอลหญิงในระดับโลก เหตุการณ์นี้เป็นการเปิดโอกาสให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก ได้เตรียมความพร้อมและสะสมประสบการณ์ในการแข่งขันระดับโลก ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและจะช่วยให้ทีมไทยพัฒนาตัวเองไปในอนาคต แต่คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี การเปิดโอกาสให้ทีมที่แพ้ได้เข้าร่วมการแข่งขันโลก มันควรเป็นกฎกติกาที่ดีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ